ค่ะ สวัสดีค่ะชลนันท์นะคะ P ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ชื่อน้องกุ้งนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ กรรมการทั้งห้าท่านนะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกท่านนะคะ ที่เลือกนะคะ ก็ที่ให้กุ้งอะค่ะอนุญาตได้แบบว่าผ่านการคัดเลือกค่ะ เข้ามาถึงรอบนี้ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึงคอนเซ็ปต์นะคะแฟชั่นจอมเทียน by the sea นะคะ ก็แฟชั่น by the sea ของกุ้งก็คือว่าสิ่งที่กุ้งคิดนะคะ แฟชั่นมันก็เป็นพูดถึงเรื่องของการนำสมัยอยู่แล้วนะคะ การนำสมัย แล้วก็ถ้าพูดถึง by the sea นะคะ เป็นท้องทะเล ท้องทะเลก็รู้แล้วนะคะ ว่าสิ่งนี้มันก็คือความสดใสนั่นเองนะคะ และถ้าสมมติว่าการนำสมัยนะคะ ของท้องทะเลกุ้งก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็เป็นสีสันนะคะ อย่างเหมือนเสื้อตัวนี้เลยค่ะ กุ้งใส่ก็จะเป็นเรื่องของสีสันนะคะ เห็นไหมคะว่าอยู่ในที่ใส่เสื้อผ้าที่สีสันสดใสแล้วในที่แบบนี้เนี่ยสบายหูสบายตานะคะแล้วก็ยังทำให้เราดูสดใสขึ้นด้วยใช่ไหมล่ะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ถ้าใครนะคะหลาย ๆ คนที่กำลังคิดอยู่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะคะ ที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพเนี่ยก็ขอแนะนำนะคะเป็นที่นี่เลยจอมเทียนนะคะปาล์มบีชนั่นเองนะคะ ที่พัทยาก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะแล้วก็เดินทางสะดวกมากๆและที่สำคัญนะคะเขามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ รอหลายๆคนอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองคลิกเข้าไปดูนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก นะคะ slash จอมเทียนปาล์มบีชพัทยาค่ะ ก็เอ่อสำหรับใครหลายคนนะคะที่กำลังหาแบบว่ากำลังหาทางคลายเครียดนะคะผ่อนคลายก็รู้สึกว่าที่เลือกที่สถานที่ที่จะมาถ่ายที่นี่นะคะเป็นสระว่ายน้ำเพราะว่าสระว่ายน้ำเนี่ยแค่เรามานั่งอยู่ตรงนี้แค่ตัวกุ้งเองนะคะนั่งอยู่ตรงนี้ก็ยังรู้สึกว่าแบบสบายใจแล้วค่ะและอีกอย่างเนี่ยอยากลงไปเล่นน้ำข้างหลังมากเลยค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยน่าเล่นมากแค่เรารู้สึกว่าเราอยู่แล้วเราสบายใจเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ได้ถึงที่ใจแล้วสถานที่ก็สำคัญมากเลยนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ใครหลายคนนะคะที่ กำลังดูคลิปนี้อยู่อะค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะโหวตให้ P ศูนย์หนึ่ง ด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คือคลิปนี้ก็ถ่ายครั้งแรกค่ะก็ ตื่นเต้นมากๆเลย ถ้าสมมติว่ามีอะไรที่ผิดพลาดหรือแบบว่าอาจจะเป็นอะไรที่แบบ นิดนึงก็ขออภัยตรงนี้ด้วยแล้วกันนะคะ ก็ขอช่วยโหวตกุ้งด้วยนะคะ P ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมไปเที่ยวที่จอมเทียนพัทยาปาล์มบีชด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ